ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่เกม ดราก้อนซิตี้ นะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense นะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วนะครับซึ่งมันอัปเดตเข้ามาแบบต่อเนื่องเลยนะก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยผมรีวิวกิจกรรมของเกาะนี้ไปนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็อัปเดตกิจกรรมเพิ่มเติมเข้ามาอีกเกาะหนึ่งแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเนื้อหากิจกรรมเนี่ยเป็นอย่างไร ก็เนื้อหากิจกรรมเนี่ยมันเคยมีมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็กิจกรรมนี้เนี่ยมีระยะเวลาถึงห้าวัน ก็คือให้เราเนี่ยทำการปลดล็อกภารกิจเพื่อที่เพื่อนๆเห็นข้างล่างเนี่ยที่มีสามช่องเนี่ยคือทำการปลดล็อกก่อนนี้ครับแล้วมันก็จะปลดล็อกของรางวัลให้เรา นะก็ส่วนบั้งไฟเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นเลยนะครับมันจะได้ พลุมานะครับ อ่า ได้กล่องสองเนี่ยมีลุ้นห้าสิบเพชรด้วยนะ แล้วก็ผลไม้นี่ครับ รู้สึกว่าไข่ช่วงแรกเนี่ยจะไม่มีอะไรดีเลยครับ อันนี้ก็ลุ้นห้าสิบเพชร เออไข่แรกๆไม่มีอะไรดีเลย นี่เป็นมังกรอีนี่ครับก็ถือว่าไม่ดีนะ อ่ะเริ่มมาดีแถวๆช่วงนี้แล้วนะครับได้ ลูกแก้วของมังกรแอล อ่านี่ครับมังกรกิจกรรมนะครับมังกร rare ในกิจกรรมนี้ก็คือโฮมแลนด์ดราก้อนนี่ครับเป็นมังกรคล้ายๆซูเปอร์แมนนะ โอเท่มาก แต่ว่าไม่มี skill พิเศษนะครับแล้วก็ธาตุเนี่ยเป็นธาตุ pure นะครับยังดีถือว่ามีธาตุ pure อยู่นะเพราะว่ามันตีแรงนะครับ pure ตีแรง อืม อ่ะแล้วก็มีบั้งไฟทองครับมีโอกาสได้รับถึงหนึ่งร้อยเพชรนะแล้วก็เศษของลูกแก้วมังกร H นะครับเป็นโจ๊กเกอร์ของลูกแก้วนะ อืมถือว่าดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ได้ไข่มังกร L วิเท่ว่ะ โคตรเท่ นี่เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ไปเราไปดูต่อไปเนี่ยก็บั้งไฟทองเนี่ยมีเยอะอยู่นะมีโอกาสเปิดได้ร้อยเพชรอยู่นะครับ อันนี้เป็นไข่มังกร L อยู่แล้วนะครับ โอ้เยอะมีสุ่มไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอเคไม่มีสุ่มผลไม้นะครับก็คือใครที่มาถึงเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ อ่ะแล้วต่อมาครับไข่มังกรไททันนะซึ่งนี่เนี่ยจะเป็นของ rare ในกิจกรรมนี้นะครับก็คือมังกรไททันเนี่ยมันมี skill พิเศษคือบล็อกการโจมตีครั้งแรกนะครับ แต่ว่าธาตุที่มันติดมากับพวกไททันเนี่ยมันไม่ค่อยแรงไง แต่ว่าคนก็ชอบนะครับเพราะว่ามันสามารถผลิตผลไม้ได้ เนี่ยเป็นมังกรพิเศษนะครับ อ่ะไปดูต่อไปนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเอ้ย อันนี้ได้ไข่โจ๊กเกอร์ของมังกร H ถึงสี่สิบเลยนะถือว่าเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นไข่ของมังกร H นะครับเป็นการสุ่มนะเราไม่สามารถเลือกได้นะครับ ธาตุโคตรเก่ง คือถ้าถามว่าอ้าวพี่มันไม่มีธาตุตีฮิตธาตุอื่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็คือมันถามว่าทำไมมันถึงเก่งนะครับก็เพราะว่ามันเป็นธาตุที่ตีแรงนั่นเองก็คือ infinity เนี่ยตีแรงมากๆนะครับ infinity pure ปฐมอย่างเงี้ยตีแรงมากๆก็เป็นธาตุในการ สุ่มนะครับสุ่มว่าเราเนี่ยจะได้ตัวอะไรนะครับก็ทำกิจกรรมข้างล่างเลยนะครับอ่ะอย่างเจ้ากระดูกเนี่ยก็จะเป็นการให้เราเนี่ยไปสู้นะครับเราก็เลือกมังกรเพื่อลงทำการต่อสู้ ก็กิจกรรมเนี่ยเหมือนจะเคลียร์ง่ายแต่มันติดตรงที่ว่า มันมี cooldown หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ตีไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรมันจะมีภารกิจอะไรบ้างนะครับ ตีไป แค่นี้เราก็ได้กระดูกมันแล้วนะครับ แล้วต่อไป star เนี่ยก็คือ Feeding your dragon เก็บทองกับให้อาหารมังกรนะครับน่าใช่ เก็บทองไปก่อน เก็บทองเนี่ยได้ขนนกนะครับ เก็บไป ได้ทั้งขนนกได้ทั้งโทเค็นในการเดินของไอ้กิจกรรมหลักนะครับ เก็บมา แล้วก็ไปอัพมังกรซะหน่อย ทานในมังกรเวลน้อยๆตัวนี้แล้วกัน อัพไปแค่เลเวลเจ็ดก็ผมก็จะขายทิ้งแล้วนะครับ นี่ครับมังกรก็จะได้ดวงดาวนะครับดวงดาวเนี่ยเป็นการอัพมังกร อัพพอแค่ให้มัน เวลสิบพอนะเพราะว่ามันไม่ได้เปลืองผลไม้อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วสำหรับคนที่สงสัยครับว่าผมเนี่ยไปเอาผลไม้มาจากไหนคือผมเนี่ยไม่เคยปลูกผลไม้เลยนะครับ เพราะว่ามันเปลืองตังค์นะผมเลยไม่ได้ปลูกนะครับผมเนี่ยจะเก็บตังค์ไว้ อัพอย่างอื่นนะครับก็เลยไม่ได้ใช้แต่ว่าผลไม้ที่ได้มาเนี่ย ก็คือได้มาจาก ได้มาจากไอ้นี่ครับการเล่นกิจกรรมนะเพราะผมเนี่ยไม่ค่อยจะเน้นเอามังกรในกิจกรรมเท่าไหร่ผมเน้นแต่ผลไม้นะก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับถ้าไม่เจอมังกรที่ถูกใจผมก็ไม่ได้เก็บเลยนะครับ กลับมา เดี๋ยววันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอัพบ้านอันนี้ให้เสร็จก่อน ตันไหมเนี่ย เวลอะไรอะ โอ้โหเพิ่งเลเวลสาม กว่าจะเลเวลแปดโอเคไม่เป็นไร ไปดูดีว่ามันเพิ่มอะไรไหมยัง ยังเลยผมต้องสู้อีกตาเนื้อนะ อืม ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็ถ้าใครที่ไม่เข้าใจว่าไหนเนี่ยคืออะไรก็ลองทักมาถามผมได้นะครับหรือไม่ก็แคปไปแปลภาษาเอาก็ได้นะครับมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันแปลได้เราก็ ลองคิดคร่าวๆนะครับมันก็จะได้อ่า โอเค ก็วันนั้นสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็กิจกรรมใน Dragon ที วี เนี่ยก็ เป็นกิจกรรมของโทเค็นนี้นะครับแต่ว่าดูกล่องสุดท้ายดิ กล่องสุดท้ายเนี่ย อืม สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หมดเลย ก็ลองมาเปิดกันดูนะครับเผื่อได้เทียบฐานมาห้าสิบเศษก็ถือว่าดี โอเคไปลุยกิจกรรมหลักดีกว่านะครับเมื่อกี้เก็บโทเค็นมาได้เยอะพอสมควร อ่ะลุยกิจกรรมหลัก สิ่งที่น่าลุยของกิจกรรมหลักก็น่าจะเป็นพวก พลุนะครับเพราะว่าถ้าเก็บได้ร้อยห้าสิบอันเนี่ย คือมันจะได้มังกร L นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู อ้าว อันไหนผมก็จำไม่ได้ว่าต้องเข้าตรงไหน นี่นี่ครับก็คือถ้าเก็บได้เนี่ย ถ้าเก็บได้ยี่สิบห้าอันจะได้เปิดกล่องนะครับเปิดกล่อง เปิดกล่องโบนัสนะแล้วก็ถ้าเก็บได้ร้อยห้าสิบอันเนี่ยก็คือได้มังกร แอล ตัวหนึ่งนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวไปเปิดผมมีกี่อันแล้วเนี่ยจะเปิดให้ได้ยี่สิบอันได้ไหม น่าจะยังไม่ได้นะถ้าเปิดได้ยี่สิบห้าอันเดี๋ยวผมก็จะไปโพสต์ลงเพจไว้นะครับว่าผมเนี่ยได้อะไรเดี๋ยวเปิดไว้ดีกว่านะครับเผื่อได้ เปิดเล่นพุไปเลยครับ โอ้ได้เทียบผ่านมาก็ดีอยู่นะครับ ชุบ ตัน ทีนี้ต้องสู้ละสู้กับมังกรฝั่งตรงข้ามนะครับ คือผมไม่ค่อยชอบกิจกรรมพวกนี้เท่าไหร่นะกิจกรรมที่ดีสำหรับเกม Dragon City เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ เก็บโทเค็นแล้วเดินแล้วก็ไอกิจกรรมวนแลบนะครับมันดีเพราะในมังกร H มีโอกาสได้นะ สำหรับใครนะครับที่งงว่าทำไมมังกร H ถึงไม่ได้นะครับ ก็ถึงเราจะได้ที่หนึ่งก็จริงนะครับแต่ถ้าไม่ถึงห้ารอบเนี่ยมันก็จะไม่ได้มังกร H นะครับ ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมละ น่าจะหมดทุกกิจกรรมแล้วนะครับ โอเค ถึงเลยว่าคือผมสงสัยมากเลยนะว่ามันมีใครที่เล่นไปถึงเลเวลหกไหม ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่า แม่งก็ต้องเติมกันจริงๆนะ ต้องใช้เพชรในการเล่นกิจกรรมนะ ไม่คงจะไม่ถึงเอา อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ดูนะครับว่ากิจกรรมใหม่เป็นอะไร ชืบ Win Arena Battle Arena ใช่ไหม Arena ผมก็ต้องไปสู้ Arena ใช่ไหมเนี่ย นี่โอเค ก็ต้องมาสู้อย่างนี้นะครับสำหรับกิจกรรมใน เอ่อ part นี้นะครับสำหรับของ token clan เอ้ยไม่ใช่ กิจกรรมในการเก็บแต้มของ clan นะครับก็ใครที่มี clan อยู่เนี่ยก็ควรช่วยทำกิจกรรมของ clan ตัวเองนะครับเพราะว่ามันได้ของทั้งเอ่อทุกคนไง โอ้โหโดนไฟขี้ เดี๋ยวตาย เปลี่ยนตัวไป คือตอนนี้เนี่ย buff ธาตุไฟนะครับก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่า มันมีเลือดเยอะนะครับเลือดเยอะพอสมควรเลย เอา skill ผิด skill ที่แรงที่สุดของผมในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นของเจ้าสายฟ้า อ่าได้เดี๋ยวก็ได้เวลาเปลี่ยนนี่ครับต้องได้เวลาเปลี่ยนตัว มันจะตายใช่ไหมเนี่ยอาจจะอาจจะตายเนี่ย โอ้โหไม่ตายเนี่ยครับ โอ้ยเกือบตาย อันนี้เป็นมังกรที่ยังไม่ได้เกรดเลยนะครับ ยังไม่ได้ระดับเลย โอเคก็ทำภารกิจของแคนไปรอบนี้เนี่ยได้เพชรใช่ไหม อุ้ยเจอตัวง่ายครับ ก็พยายามช่วยกันทำภารกิจของแคนนี่ครับไม่ว่าจะเป็นแคนไหนก็ตามก็ควรจะช่วยกัน เนี่ย ก็สำหรับ clan ผมเนี่ยมันขยายไม่ได้ไงผมอยากให้เกมดราก้อนซิตี้เนี่ยมันสามารถขยาย clan แบบ เอ่อสี่สิบคนห้าสิบคนนี้ได้นะก็จะได้รับเพื่อนๆให้ครบนะครับ มันได้แค่นี้จริงๆ อืมไม่ตาย อืมอืมอืม โอเคได้ได้แรงละ ว่ายิ่งขึ้นมาสูงนี่ รู้สึกว่าเจอมังกรที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ โอเคเจอตัวง่ายอีกแล้วครับ พ้นจากหลักร้อยมาแล้วที รู้สึกเหมือนว่าคนไม่ค่อยเล่นมั้งมันเลย เวลาเจอระดับต้นๆเนี่ยก็เจอตัวโหดอยู่นะ ตัวโหดของสมัยก่อนนะครับ ชึบ ให้เจ้าแมวมันเก่งๆหน่อย อืม ตอนนี้ยังเป็นแรงซีลบอยู่นะครับ ก็แรงที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยคือห้ามใช้มังกร H นะ คือถ้าเพื่อนๆสงสัยเนี่ยว่าทำไมเอามังกร H ลงไม่ได้เพื่อนๆดูตรงข้างๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีเขียนอยู่นะครับว่าสามารถเอามังกร H ลงได้หรือเปล่านะครับ อืม ไปลงต่อไปครับ เจอตัวง่ายๆเลยนะตอนนี้ ตอนแรกที่ผมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเจอแต่ตัวยากนะครับไม่ค่อยได้ทำภารกิจของแคนเท่าไหร่นี่ครับมันเจอตัวยากๆไป ให้หมด อืม ประมาณใน วิคิวอะ เอาแมวลงไป แมวนี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนี่ครับเวลาผมไปกด up skill เนี่ยบวกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับบวกน้อยมากต่างจากตัวอื่นนะที่บวกสี่ร้อย หกร้อยอะไรเนี่ย อ่าพอ ก็ประมาณนี้กันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มค้าชมผมด้วยนะครับก็ไว้เจอในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม